เพิ่นเอาไว้ถ้าโชว์วันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บักอือใหญ่ค่ะ ฟักทองลูกใหญ่ๆโตๆจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ ขอเพิ่นถ่าย คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ ขอเพิ่นถ่ายค่ะโอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะหน่วย เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ค่ะบ่ ลูกเบลอเลย ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มถ่ายวิดีโอสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอาไว้ถ้าโชว์วันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในโหมดฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองยักษ์ ฟักทองยักษ์ค่ะ ฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะยักษ์สายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะบาทเนาะค่ะเนาะ3 ยูโรก็100คันฮอดใกล้ๆเดือนตุลานี่ หมดได้ค่ะนี่ เกลี้ยงตับได้ค่ะนี่ เบิ่งรุ่นนี่ค่ะ ลูกเบลอเลย บักอือใหญ่ค่ะ ฟักทองลูกใหญ่ๆโตๆจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ บ่ได้กินได้ทุกชนิดได้พี่น้องเด้อ บางชนิดก็กินได้ค่ะ บางชนิดก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฟักทองใหญ่ค่ะ ก็สิประมาณ170 บาทค่ะต่อหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อลูกเนาะค่ะ หลายๆสายพันธุ์ค่ะเข้ากันไปค่ะ นี่ก็เป็นลูกสีบักอือใหญ่ค่ะ ฟักทองลูกใหญ่ๆโตๆจากประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ ขอเพิ่นถ่าย ฟักทองยักษ์ค่ะ ฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะ ก็สิประมาณ170 บาทค่ะต่อหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อลูกเนาะค่ะ หลายๆสายพันธุ์ค่ะเข้ากันไปค่ะ นี่ก็เป็นลูกสีเขียวโอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะหน่วย เบิ่งเลยค่ะพี่น้อง หน่วยใหญ่ค่ะบ่ ลูกเบลอเลย เขียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกบักใหญ่เลยค่ะ สีเขียวบักใหญ่ นี่ก็สีขาว มันเขียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกบักใหญ่เลยค่ะ สีเขียวบักใหญ่ นี่ก็สีขาว มัน พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในโหมดฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองยักษ์ยักษ์สายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะ แต่ลูกเนาะค่ะเนาะ งามๆค่ะ ฟักทอง อันนี้ลูกละ5 บาท5 ยูโรค่ะ บาทเนาะค่ะเนาะ3 ยูโรกับ100เขียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกบักใหญ่เลยค่ะ สีเขียวบักใหญ่ นี่ก็สีขาว มันขออนุญาตเจ้าของฟาร์มถ่ายวิดีโอสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเอาไว้ถ้าโชว์วันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ฟักทองยักษ์ค่ะ ฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะ ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มถ่ายวิดีโอสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเอาไว้ถ้าโชว์วันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง บ่ได้กินได้ทุกชนิดได้พี่น้องเด้อ บางชนิดก็กินได้ค่ะ บางชนิดก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฟักทองใหญ่ค่ะ ขออนุญาตเจ้าของฟาร์มถ่ายวิดีโอสักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนเอาไว้ถ้าโชว์วันฮาโลวีนเนาะค่ะเนาะพี่น้อง คันฮอดใกล้ๆเดือนตุลานี่ เมดได้ค่ะนี่ เกลี้ยงตับได้ค่ะนี่ เบิ่งรุ่นนี่ค่ะ ลูกเบลเลอร์เลย พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในโหมดฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองยักษ์ค่ะ ลูกโตๆลูกใหญ่ๆ แต่ลูกเนาะค่ะเนาะ งามๆค่ะ ฟักทอง อันนี้ลูกละ5 บาท5 ยูโรค่ะ5 ยูโร นี่ค่ะพี่น้อง ยูโรหนึ่งกับ35 บาท 35 36 5 ยูโร นี่ค่ะพี่น้อง ยูโรหนึ่งกับ35 บาท 35 36คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ ขอเพิ่นถ่าย บ่ได้กินได้ทุกชนิดได้พี่น้องเด้อ บางชนิดก็กินได้ค่ะ บางชนิดก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฟักทองใหญ่ค่ะ แต่ลูกเนาะค่ะเนาะ งามๆค่ะ ฟักทอง อันนี้ลูกละ5 บาท5 ยูโรค่ะ คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นถ่ายค่ะ ขอเพิ่นถ่าย 5 ยูโร นี่ค่ะพี่น้องยูโรหนึ่งกับ35 บาท35 36พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในโหมดฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองยักษ์คิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นทายค่ะขอเพิ่นทาย ก็สิประมาณ170 บาทค่ะต่อหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อลูกเนาะค่ะ หลายๆสายพันธุ์ก็เข้ากันไปค่ะนี่ก็เป็นลูกสี ก็สิประมาณ170 บาทค่ะต่อหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อลูกเนาะค่ะ หลายๆสายพันธุ์ก็เข้ากันไปค่ะนี่ก็เป็นลูกสีแต่ลูกเนาะค่ะเนาะ งามๆค่ะ ฟักทองอันนี้ลูกละ5 บาท5 ยูโรค่ะ แยกสายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะ คันฮอดใกล้ๆเดือนตุลานี่ หมดได้ค่ะนี่ เกลี้ยงตับได้ค่ะนี่ เบิ่งรุ่นนี่ค่ะ ลูกเบลเลอร์เลยบาทเนาะค่ะเนาะ3 ยูโรก็100 5 ยูโร นี่ค่ะพี่น้องยูโรหนึ่งกับ35 บาท35 36ฟักทองยักษ์ค่ะฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะเขียวเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ลูกบักใหญ่เลยค่ะสีเขียวบักใหญ่ นี่ก็สีขาว มันบ่ได้กินได้ทุกชนิดได้พี่น้องเด้อ บางชนิดก็กินได้ค่ะบางชนิดก็กินบ่ได้เนาะค่ะเนาะ ฟักทองใหญ่ค่ะ ฟักทองยักษ์ค่ะฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะแยกสายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะ คันฮอดใกล้ๆเดือนตุลานี่ หมดได้ค่ะนี่ เกลี้ยงตับได้ค่ะนี่ เบิ่งรุ่นนี่ค่ะ ลูกเบลเลอร์เลยค่ะ ลูกโตๆลูกใหญ่ๆ ก็สิประมาณ170 บาทค่ะต่อหน่วยเนาะค่ะเนาะ ต่อลูกเนาะค่ะ หลายๆสายพันธุ์ก็เข้ากันไปค่ะนี่ก็เป็นลูกสีค่ะ ลูกโตๆลูกใหญ่ๆค่ะ ลูกโตๆลูกใหญ่ๆฟักทองยักษ์ค่ะฟักทองยักษ์บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะแยกสายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะคิดว่านะ แต่ก็บ่แน่ใจก็อาจสิมีคนเอาไปปลูกแล้วก็บ่แน่ใจเนาะค่ะเนาะ แต่เห็นมันงามก็เลยขอเพิ่นทายค่ะขอเพิ่นทาย แยกสายพันธุ์หยังดอกค่ะ บ้านเฮาก็คงบ่ทันได้มีดอกค่ะเนาะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในโหมดฟักทองเนาะค่ะเนาะ ฟักทองยักษ์ ฟักทองยักษ์ค่ะ ฟักทองยักษ์ บักอือยักษ์ค่ะ พี่น้องนำเสนอบักอือยักษ์ค่ะ 5 ยูโร นี่ค่ะพี่น้อง ยูโรหนึ่งกับ35 บาท 35 36 ฟักทองยักษ์ค่ะ ฟักทองยักษ์ บักอือยักษ์ค่ะ